เฮ้ยตัวนี้มีสมบัติด้วย ไม่ใช่สมบัติเขาเรียกว่าอะไรนะ แผนที่สมบัติ
อยู่ข้างล่าง
อะไร
ขาวขาวไอ้พวกเกิดใหม่
อ๋อพวกเกิดใหม่เหรอ
ดาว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 
ได้พวกเกิดใหม่
ต้องต้องนินจาไปดาวแล้วเดี๋ยวแต่ไม่รู้มีกี่ตัวโอเค
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง อีกอีกอีกสองอีกสอง
ข้างล่าง เฮ้ย
ตายไปสองตัวเด้อ สุนหมดเด้อ
เฮ้ย ยังไงยังไงยังไง มาแล้วจ้า เกือบแล้วเกือบ
เรียบร้อย
last shot แล้วพี่เอ้ย เกือบแล้ว
แล้วแล้วเกาะก็หมด เดี๋ยวหาเกาะก่อน อันนี้จะมีเกาะให้นะขอเกาะเลยเกาะเลยเกาะเกาะเยี่ยมมากขอยังไงได้งั้น
ผมก็มี
ยูซี่เถา
โอ้ ขอบคุณครับ
โอเค เนี่ยเนี่ยพี่
พะวงยา
ไอผลไม้ผลไม้
เออเจ้าเจ้าเจ้าเฮ้ยไปโดดโดดไอ้นี่ได้นะ จะได้ไม่ต้องเปลืองสไปเดอร์แมนมาก
เออ ผมกันกัน
โอ้ขอบคุณขอบคุณครับ ไปไปไป
cover cover
ไปยังพร้อมยังหนึ่งสองสามไปไปเจมา
อืมพายุอะไร
พายุกำลังก่อตัว
กำลังก่อตัว
อะไรนะ เอส เอ็ม จี ทอง อยู่ตรงไหนอะ
ปั๊มยาอ๋อ
อะไรพี่บอล
เจม
เล่นจีทองอยู่ตรง
พี่มารอ พี่มารอตรงบ้านสีฟ้าหลังนี้นะ น่าจะปลอดภัย
พี่เจมเห็นปะ
คาดว่า
เกาะกลางเกาะกลางไม่มีทองอะ
อ๋อไอ้ที่นี่ครับ อีกแล้วพี่ตรงนี้
เดจาวูมาเลยนะ
เจจาวู มีแล้วอะไรอะมีไฟไหม้ตรงนั้น
วงขนาดนี้บีบขนาดนี้ไม่ต้องใช้สไปเดอร์แมนแล้ว คาดว่า
ปลาแล้วนะมีตัว
ใครยิงไม่รู้โอ้
โดนแล้วเหรอ
โดนโดนใครไม่รู้
ลงในปั๊ม
เฮ้ย
ปัก
พี่พี่วินค่ะ เฮ้ย
โอเค
พี่วัด
โอเคโอเค
หลังคาหนึ่ง มันเห็นเราแล้วเห็นเราแล้วมัน แฟร์กันมา
เหี้ยคนอื่นเขาเล่นสไปเดอร์แมน
ลุมหลังคาแม่งเลย
ตัวเดียวนะอยู่ข้างบนน่ะ
เลยลงมาแล้วพี่
ไปแม่ง
ลงมาตัวหนึ่งเหรอ
ทิ้งไม่ได้
อ๋อ
ไหวด้วย
เอ๊ะ
ก็แตกแล้วก็แตกแล้ว บ้ามันไม่โดนน่ะ พี่แอคเลยแล้วกัน
ดาว
หมดยังยังไม่หมดด้วยว่ะ
พี่โหลดแป๊บ
ยังยังยัง
แต่มีคนมาแจมเหรอพี่ไม่รู้ว่าอีกตีหนึ่งป่ะวิ่งขึ้น
อืม
มีทางซ้ายตัวนึงนะซ้ายตัวนึง
โอ้ยตีไหมตีไหมระวังระวังมันจะยิงปั๊มน้ำมันให้ระเบิด
ไฟไหม้
เออก็แตกตัวหนึ่งข้างบนหลังคา ดาวหนึ่งนะดาวหนึ่งก็ตายเลยตายเลย
สวย
เหมือนว่าจะหมดแล้วหรือเปล่า
แสดงว่าเพื่อนอุ้ยโอ้โหแม่มึงถ้าดูโคตรแม่นเลยครับผม
อ๋อ
ยกนิ้วโป้งตีนให้เลย จะแม่นไปไหนวะนะไอ้ที่ขนาดกระโดดอยู่นะ โอ้โหโอ้โห
เอ๊ะ
โอ้โหไม่ก็
ก็จะแตกก็จะแตก มันรัวจังวะ มีเกาะป่ะพี่บอส
มีมีกรอบไหมกูก็ไม่มี
ลงไปเร็วจังอะ นี่ เติมแล้วมาบวกเลยพี่บอส
โอเค มาตรงกูตัวหนึ่งจะไปลุมแม่งเลยเหี้ยนะ สวย โอ้โห
แม่งเยอะจัดแบบเยอะแบบ
เหี้ย แปลกๆอ่ะ
หมดแล้ว
อืม โอ้โหอะไรครับเนี่ย ตาย โอ้ยเออ กำลังเติมของ
มาไอสัตว์กูว่ากูว่าไม่ใช่ขี้ขี้นะบอกกันสัตว์
ก็แต่ตัวหนึ่ง
เฮีย
พี่ไปชุบให้ก่อนนะ พี่เก็บการ์ดเอ้ยมีคนเก็บการ์ดแล้วพี่ไปชุบก่อน
โคตรมั่วเลยพี่ ตรงนี้แม่งแบบเฮียไปละ ไปละพี่เอ้ย
อ่าพี่วงวง
ไม่นะปล่อยมันไม่ได้ไม่ได้พี่น่าจะไหวอยู่พี่มีสไปเดอร์แมน เออ
นินจานินจาออกมาได้ปะ
คนแอบในพุ่มเอ้า
ออกได้ออกเลยนะ
ออกออกได้ออกได้
กูไปแล้วเฮียแม่งโอ้โหเยอะจัดอะ
กรอบครับ
ผมอยู่ด้านล่างครับ
โอเคโอเค เอานี่ไป
น่าจะบวกกันบวกกันในปั๊มต่อ
พี่ใช้แต่ เอส เอ็ม จี อะ นี่นี่ ไม้อิฐอะ เหล็กเอาไป เอาไปให้หมดเลย
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาแบ่งกันพี่พี่มีที่บิวเยอะอยู่เข้าหาที่ปลอดภัยก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะสละให้ที่บิวมาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้มามาใครเอาอะไร ใครขาดอะไร
ได้อยู่
เจมส์ดีกว่าเจมส์มาเอาอิฐจากพี่มาพี่มีอิฐเยอะอยู่ แล้วก็ใครนะอ่าบอสบอสมีไหม ที่บิว
มีมีมี
ก็ใหญ่ตรงนี้
เออ
ขอหน่อยนะ
อ๋อเอาเลย กูก็ขาดไปตรงไหนแล้วใช่ไหม
เลือดน้อย
ไม่ใช่กดผิด
ไปอ่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยน่าจะมีของอยู่ตรงเนี้ย
มาอะไรมาอะไร ตรงไหนตรงไหน
แต่ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่า เราต้องไป
แต่ตรงเนี้ยตรงนี้เห็นละเออเจ๋ว
เราไปตรงนี้ก่อนไหมนอกวงสี่สิบวิสไปเดอร์แมน อ๋อเนี่ยใครทิ้งสไปเดอร์แมนนะ
พี่พี่เองพี่เอง
ตรงนี้มีผลไม้
อ๋อ
ผลไม้เต็มเลย
สวย
เบอร์รี่
เอาเลย
พยายามพยายามอย่าห่างกันมากนะ
ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้ น่าจะมีของอยู่
อ๋อข้างหน้า หลังเขา
เอา
อ่าผม
เออ
เริ่มนะ
รู้แล้ว
ว่าเพราะเพราะปรับแบบนี้ไม่ไม่ไม่กระตุกเลย
พี่มีธนู
ไอ้เจมส์เจมส์ตัวยิงเจมส์ตัวยิงจากตรงไหนอะเจมส์
อ่าผมไม่รู้อะ
ตัวหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย
มันเป็นธนูอ่ะพี่
ใช่ใช่ธนูธนูระเบิดที่พี่ชอบเล่น
พุ่มตัวหนึ่ง
สโนเด้ง
ข้างหน้ามีคน สักหลังมีคนอยู่
อืม
เห็นอยู่คนเดียวเพิ่งลงมาจากเขา
เออ นี่ไง มีสแกนไปแล้ว
เหลือกี่ตี้วะเนี่ยโหตั้งสิบห้าคนจะหายวงเล็กนิดเดียวแล้ว
ไปก่อนปุ่ม ระวังปุ่มด้วยละกัน
เหมือนกูลงแรงไงไม่รู้
เอาข้างหน้าผมมีคน
ใจเย็นใจ
เฮ้ยวงบีบวงบีบวงบีบเจ็บเจ็บเจ็บ
สามสี่ ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม ขึ้นไปทำไมข้างบนมันน่าตายนะ เกือบ
จะดาวตัว
เกือบล่วงแล้วเกือบล่วงแล้ว
ใครแม่งยิงจากไหนวะไอ้เช่มีตี้หนึ่งยิงมาจากระยะไกลอยู่บนภูเขาระวัง
สวย เอ้าใครมาแอบตรงนี้
ได้แดกแล้ว
ฟังแบตจะหมดอีก ฟังแบตก็จะหมด อะไร
ใครก็ยิง
ไปตรงฟัง
เอ้ยมันยิงไอ้นี่มามันยิงแบบว่ากวาด
โอเค Let's go bro โอ้ โอ้
สัตว์เสือกเห็นเสือกเห็นกูไอ้เวนไอ้เวนไอ้เวนไม่เอากูไม่เอา
เก้าสี่ในพุ่มก็แตกในพุ่มมั้ย
ผมไปนู่นแล้ว
อยู่บนหัวตัวหนึ่ง เปล่า ใช่ด้วยใช่เลย ไม่รู้
ไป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 ข้างหลังมี
ข้างหลัง ไม่มีข้างหลัง
ขาวขาวหนึ่ง
ข้างหลังก็แตกนะ
เอาตัวหลังก่อนนะ
เอาไหนเอาไหน มานี่แล้วอะมานี่แล้ว
โอ้ตัวนี้สามตัวเลยนะตัวนี้สามตัวเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งก็แตกละ
ไหน
โอ้โห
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 อืมไอสัตว์ญี่ปุ่นมึงทำกูหลายตาอืมอืมไอ้เหี้ย
โนเนีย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 
เฮ้ยข้างในข้างในชิบหายแล้วหลายตัวข้างในหลายตัวจัดการได้ตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง โอเคเอ้ยตัว
ก็แตกก็แตกแล้วก็แตกแล้วเอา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 
โอ้ยกัน
เอา เออ ตาย
อยู่ข้างบนตรงนี้ตัวหนึ่งทีมทีมหนึ่งทีมหนึ่งเลย
ไอ้เยอะยาพิษยาสังหารกูกูขอร้องเลยยาสังหารกูขอร้อง เย้ช่วยด้วย
มันเด้งผมว่ะมันเด้งผมรัวๆเลย ข้างบนขวา
เด้งมันคืนนี่ครับ
สวยพี่
บิน
เฮ้ยไม่
ไม่มีเกาะอ่ะ ไม่มีเกาะแล้ว
กูไม่ happy เลย
ไม่มีเกาะเราต้องขึ้นบน
บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย เยอะมาก เยอะมากจะตายกันไม่ช้าดูตรง
พี่อุตส่าห์หกฆ่าได้หกคิวไม่ต้องมาตายเลือดเป็ด
อยู่ข้างบนกันเหรอ
อยู่ข้างบน
มีตัวอยู่ข้างล่างมีตี้มีตี้ที่พี่เจอที่มันมันเข้ามาทีหลังอยู่ข้างล่างด้วย
มีเกาะป่ะพี่บอส
จานนี้เนี่ยเลือดเลือด
ไปพี่ไปบวกกันเลย ปักเลือด
สวย โอ้โห โอ้โหมึง มึงแม่นเกินอ่ะแล้วมันยิงโดนแล้วระเบิด
โคตรเกลียดปืนในกระเด้งยิบหายเลย
ยี่สิบก็แตกลงมาละไม่ตาย
อยู่ล่างเลยอยู่ล่างเลย
พี่อยู่ล่างเลย
ล่างสุดล่างมันจะยิงกูละ มันได้กูแน่มันได้กูแน่
reload reload อยู่นี่ พอแตกตัวหนึ่งนะข้างล่าง ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย สวย
โอ้โอ้เย่ โอ้เย่
จำเรียกได้
โหเลือดแต่ละคนเอาเขาละ
นินจามีเลือดเจมีเกาะ
หิวให้หิวให้
แต่แต่แต่เลือดเลือดน้อยอันตรายนะวง
เดี๋ยวก่อน
เติมเติมเติมเลือดก่อนก็ได้
บีบแล้วเนี่ย ไม่เจมเขาไม่มีไม่มีเลือดอยู่ในตัวแล้ว
สวยสวยสวย เจมันเอาอยู่
อันนี้เติมเลือดให้เอา เก็บของไป
แจ๋ว
เนี่ยสองสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ชิวๆให้เกาะนินจา
วงออกไปก่อนวงบีบ
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วหนีวงนี้วงนี้วง มันอยู่ไหนวะข้างหลังข้างหลัง
จะตายจะตาย
สวย เย็นเซ่
เย้
โอ้โห
ฆ่าไปคนเท่าไหร่เนี่ยโหแต่ละคน
เอาเรื่องเลยเจม
พี่ฆ่าได้หก คิว
เจมวันนินจา
บอสฆ่าได้สี่นินจาได้แปดแล้วก็เจมได้สาม
พี่ดูตรงไหน
ไอ้นี่ไงก็ พี่เวลาเรากดดู map อะ กดดู map อะซ้ายมือมันจะมีสกอร์บอกแต่ละคนเลยเห็นไหม
อ๋อ
เออ
อ๋อ โหวงมีสิบสิบ damage เลยวงโอ้โหตาย